Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันเลยนะครับ กับเกม The Ragnarok นะครับ ไม่ใช่ The Icon นะครับ ก็เจอกันเลยครับ วันนี้ก็จะมาเปิด สองร้อย มาเปิดการ์ดนะครับ สองร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ประมาณนะครับ บางทีผมก็อยากเติมนะครับ แต่ว่าผมรอถังซานดีกว่าครับ เพราะว่าสายฟรีสายเติมก็ไปเท่ากันครับ แต่ละวันก็จำกัดเลเวลนะครับ ถังซานน่าจะสนุกกว่านะครับ คือ บางทีก็แจมแปดคนอ่ะ อันนี้ก็อาจจะเข้าได้ต้องมีเวลาเข้า มันไม่มีเวลาเข้าแล้ว แล้วก็สามารถทำ quest อัตโนมัติได้นะ ก็เริ่มกันดีกว่าครับ สามสิบ ใบ ผมมีแล้วสี่ใบนะครับ จะให้ดูนะครับว่าเขาจะโกงเราหรือเปล่านะครับ เกมนะครับ สามสิบ ใบก็ต้องได้ สามสิบ ใบ รวมกับที่เหลือสี่ใบก็ต้องเป็น สามสิบสี่ ใบนะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับ ไปครับ อืม มานับกันครับ อืม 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 ครับ มานับกันครับ สามสิบสี่ ใบไหมนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ อ๋อ ทำไมมัน อันนั้นเปิด เก้าสิบเก้า ใบถึง อ่ะ เปิดดีครับ สามสิบเอ็ด ใบ ไปครับ ผมกดลัดก่อนเหรออ้าว สอง สี่ หก เก้า สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หกสิบเอ็ด อ่ะ เปิดหมดเลยดีครับ แล้วก็มาลุ้นดีกว่าว่า เก้าสิบเก้าใบแล้วครับ จะได้ระดับ เอ ไหมนะครับ ถ้าผสมครับ ฟิวชั่นนะครับ อืม ถ้าการ์ดเอาเข้าอัลบั้มได้ก็จะเข้าก่อนนะ เพราะว่ามันก็บอกบวก stat นิดนึง แล้วก็ถ้าสะสมครบ เป็นบท บทที่หนึ่งบทที่สองเนี่ยเราได้ stat เพิ่มเยอะเลย โอเค เก้าสิบเก้าไปครับ หมดแล้วนะครับ ไปครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เอาครบแล้วเหรอ มาจัดระเบียบดีไหม อันนั้นบวกเจ็ดดีไหม เฮ้ยอันนี้อะไรนี่ ฟรีบวกหนึ่ง ดีฟีดบวกเก้าขึ้นไป บวกแม็กแพ็คห้าเหรอ อี้แต่ว่า <laughs> สูงสุดเจ็ด กันแตกอีก โอ้ ใครไป อันนี้อะไร อินบวกหนึ่งเหรอ ใช้ใส่หมวก เอ้ย เอา ก็แทนโคโค่แล้วกัน อันใหม่ๆไม่มี เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ต้านทาน สตัน สองเปอร์เซ็นต์ ขานี่จะบวกดีไหมเนี่ย เอาอันนี้ออกมาเหรอ สังเคราะห์อะไร ไม่ได้เลยเว้ย อ๋อ มันก็บวกหนึ่งไม่เหรอ งั้นต้องถอดการ์ด อันนี้ออก ได้ไหม ได้ล่ะ นี่บวกอะไรวิทย์เหรอ อ่ะ ไปดูการ์ดครับ ใส่อัลบั้มอะไรใส่ได้ใส่นะครับ ตึ๊บ ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย บวกแม็กแท็กเหรอ ห้านี่ผมไหมห้า อันนี้ห้านะครับ ก็ เดี๋ยวผม ผสมอันนี้ก่อน บวกสองดาว อ๋อไม่ได้เหรอ อ่าครับผสมได้แล้วนะ มันจะพอบวกไหมนะเนี่ย พอประมาณนี้ก่อนครับผมอยากรู้ว่ามันจะได้ อืมอ๋อทำไมต้องแทนที่อ่ะ ใส่สิครับ โอเค บวกเด็กดีไหม ใส่อาวุธ เด็กสี่ สามดาว ตอนนี้มีเท่าไหร่มีสิบสองเลยนะ เอามาทำอยู่ครับ ทำจนหมดจนไม่เหลือผสมแล้วนะ ไหนล่ะ นาซีราเอ้า แบบนี้มาได้ไงเนี่ย รวมนะครับ ขายอันหนึ่งสาม โอ้หนักนะ เจลลี่ไม่พออีก เฮ้ย แวนบวกเด็กอืมตัดใจลำบากนะ เอาเด็กสองนี่ เอาไงล่ะเนี่ย ไหนครับโอ้เสียนเหรอ อืมบวกหก บวกสี่ใช้แปดอันเลยเหรอ ห้าใช้สิบอัน ไงดีอะ เอาผสมดีกว่าครับ เสียเวลา นี่ล่ะใส่คืนก่อน ถ้าไม่ใส่คืนก็ไม่หายนะ การ์ดจ๋า บวกไงนะบวกสี่นะครับ แต่เทพๆก่อน จะเทพไหมนะเกมนี้ ก็สู้ๆครับเอาผสมเลย ไม่ให้เสียเวลาอะไรเนี่ย เขาคืออะไร ดีเฟซบวกแม็กให้ผิด มันมีบวกเก้าดิ ไม่กันแตก อ่ะหลายชิ้นไปครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบสามใบไปครับ ปัง โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เหลือยี่สิบเจ็ดใบเอาไปขั้นต่อไปครับ ดูครับ A จะออกไหม S ออกก็ โชคช่วยเลยนะครับ ไปครับ อ่ากดแล้วไม่ไปอ่ะ ฮะ โอ้ ต้องงั้น โอ้ ลดเยอะมากอ่ะ ป่าเอ้ยเดี๋ยวนะ ใส่อัลบั้มอีกอืม เฮ้ย บวกสองเปอร์เซ็นต์ อ๋อใส่แล้วจะรัดไปนู่นนึงไงเนี่ย เฮ้ย อินหมวกหนึ่งเหรอ ใส่อะไร ใส่หมวก เมื่อใส่ชุดของอาโคอินบวกหนึ่ง เฮ้ย โอเคกว่าเว้ย เดี๋ยวผมใส่ชุดก่อน ได้ล่ะ แทนที่อันนี้เนี่ย อืม ค่อยมีราคาขึ้นมาหน่อย หืม อะไรเนี่ย เมื่อใช้จบตัว ไม่ได้ใช้หรอก อ่ะ ใส่แล้ว ทุกชิ้นเลย กลับมา F อีกแล้วอ่าเยี่ยม Three two one go การ์ดใหม่นะ โอ้โห มันจะไป C ไหมนี่ อือ อุ้ย C มาครับ อุ้ย สองใบ สองร้อยห้าสิบใบได้ C สองใบ แต่ว่า ผมก็ตีบวกการ์ดไปตั้งเยอะนะ ได้ตัวนี้เอาไม่ใช่นี่ดีนี่นะ ฟรีบวกสองเหรอ ไปดีกว่า ไฮดรา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าใส่ไฮดรา อืมน่าสนนะ เออผมไปตีตัวนั้นดีกว่า พวกออกนี่หว่าเออเก็บไว้ตีออกดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ย กำจัดเผ่าอันเดสมีโอกาสสูงเลยได้รับ ซ้อนทับได้คืออะไรวะ ไหนดิ คลิป อืมไม่ดีกว่า กากครับ กากมากก็เอาเก็บไว้ ล็อกไว้ก่อนครับเดี๋ยวมัน หลุดวงโคจรเอ้ามีสีฟ้าด้วยเอากดที่ เอาไม่ได้ ล็อกก่อน F มีสามใบแล้วนี่โอเคตีก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผลประกอบการนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ PPAG Official นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับในถังซานนะครับบ๊ายบาย